สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ Double T นำรถดีๆมาให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับ วันนี้ผมเอา Ford Escape ปี สองพันเก้า จดปี สองพันสิบ มาดูกันครับว่ารถคันนี้มันดีและมันเจ๋งยังไงทำไมผมอยากให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของ เชิญชมกันครับ ตัวรถที่ผมได้มานี่คือตัว Ford Escape ครับรุ่น XLT นี่คือรุ่นขับ สอง ตัวท็อปสุด ตัวเนี้ยมันจะเป็นรถที่ทาง Motor Thailand เนี่ยนำเข้ามาขายเป็นตัวโฉมสุดท้ายหรือรุ่นโฉมที่เรียกว่า เอฟ ดี ครับ ตัว Ford Escape เนี่ยจะขายดีมากครับในตลาดที่อยู่ในส่วนของฝั่งอเมริกา เป็นรุ่นน้องของตัว Ford Territory ครับ ตัวรถที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีดำครับ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยเลยนะครับ ใครได้ไปบอกเลยไม่ผิดหวังมากๆนะครับ ตัวรถได้เดิมครับ รถเดิมๆ ตัวถังเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ เครื่องเกียร์ปกติสมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมาดูอันดับแรกก่อน ชุดไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนครับ แยกซ้ายขวาระหว่างไฟสูงไฟปกตินะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่เนาะจะประมาณนี้ หน้าตาเนี่ยมันจะเหมือนกับเอเวอเรสต์ รุ่นโฉม gen แรกอะเนาะ ถ้าใครเห็นก็จะประมาณนี้ ตัวยางนะครับ ยางเนี่ยก็จะรัดยางด้วย สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ นี่คือยางไซส์ยางมาตรฐานของเขานะครับ ยางเป็นปีสิบเก้านะครับ ดอกยางเหลือเยอะครับ ไม่ต้องกังวลเลยเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีเขียนว่า Escape แบบนี้ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการเปิดปิดเนี่ย ประตูของ Escape เนี่ยมันเปิดแบบ หนึบๆตึบๆตึบๆอ่ะ รู้สึกดีนะ ในส่วนตัวมันดูบึกบึนดีมันดู tough ดี นะครับ ภายในภายในก็จะประมาณนี้ เป็นแบบสี ivory ครับ สี ivory แบบนี้เลย ดูเรียบร้อยนะหรูหราดีนะครับ ตัวเนี้ย Ford Escape อะในรุ่นและโฉมเดียวกันเนี่ยผมว่าให้ฟังก์ชันความปลอดภัยมาครบครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส เอ บี ดี บี เอ ให้ Airbag เป็นมาตรฐานคือ สี่ ใบ สอง ใบคู่หน้านะครับ แล้วก็มี side airbag ซ้ายขวาตรงปีกเบาะด้วยนะครับ ถือเป็นมาตรฐานที่ดีนะในส่วนตัว กระจกไฟฟ้าจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตำแหน่งแบบนี้ ลงออโต้เฉพาะฝั่งคนขับครับ ล็อกกระจก กดล็อกประตู เปิดล็อกประตูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องใส่เอกสารต่างๆ โอเค มีการปรับมุมเงยต่างๆของตัวเบาะได้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตัวเบาะไม่เป็นแบบระบบไฟฟ้านะ ก็จะเป็นแบบระบบคันโยกปกติ โอเค ลองมานั่งกัน ตัวกุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบเสียบ เสียบแล้วก็สตาร์ทเนาะ มาพร้อมกับตัวรีโมท ลองสตาร์ทกัน สตาร์ทติดชึ่งนะ โอเค ณ วันที่ถ่ายทำนะครับ ก็วิ่งเพียงแค่แสนแปดหมื่นแปดนะ อันนี้การันตีไมล์แท้เนาะ โอเค ในส่วนของการใช้งานต่างๆ ก็ใช้งานง่ายครับ ตัวต่างๆใช้งานง่าย แอร์ต่างๆ แตรต่างๆยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งด้านขวาครับ ปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งด้านซ้าย มีการ cruise control อยู่ตรงนี้ด้วย การพับกระจกปรับกระจกอยู่ตรงนี้ครับ พับอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่มไฟต่างๆ dimmer ต่างๆอยู่ตรงนี้ ไฟตัดหมอก ตัวนี้ มาพร้อมกับเรื่องของระบบ แอล พี จี นะครับ ก็ใช้งานได้สองระบบ ใครกังวลบอกว่าเอ้ยรถ Ford คันนี้กินน้ำมันไหม บอกเลยคันนี้เอาไปใช้โลประมาณ ห้าสิบ ตังค์ ประหยัดมากๆนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ใช้ได้ดีผมลองวิ่งแล้วเนียนสุดๆเลยนะครับ ใครกังวลว่าใช้รถตัวนี้แล้วจะมีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันบอกเลยว่าคันนี้สบายมากนะครับ โอเค ก็มาดูในส่วนของตัวหน้าจอตรงกลางนะครับ หน้าจอตรงกลางตัวนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะ ปกติหน้าจอเดิมๆจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไฟฉุกเฉินต่างๆใช้งานได้นะครับ อุณหภูมิภายนอกต่างๆนะครับ ไล่ฝ้าด้านหน้าไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ เพิ่มความแรงลมต่างๆนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสามารถแบบออโต้ได้ นี่คือจุดขายเนาะ แล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัติแบบสี่ speed นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ เหยียบเบรก P R N D ปกติใช้งานได้เลย เกียร์นิ่มครับ เกียร์เปลี่ยนเกียร์นิ่มมากนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวรุ่นโฉม เอฟ ดี ความหมายคือมันเป็น Big Minor Change ตัวสุดท้ายเนาะ ความหมายก็จะแก้ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไดชาร์จที่มีปัญหาตัวโฉมแรกนะครับ เรื่องของเกียร์ต่างๆที่ไม่นุ่มนวลต่างๆ ตัวนี้แก้ปัญหาได้หมดเลย เพราะฉะนั้นใครใช้ตัวนี้ผมบอกว่าเอาไปเถอะเอาไปใช้เลยนะครับ ลดราคาประมาณแค่แสนบวกลบเนี่ย ตรงนี้มันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับ โอเค เก๊ะเก็บเอกสารอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แผงบังแดดขนาดใหญ่มีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เนาะ มีกล่องเก็บแว่นให้ด้วยนะครับ ไฟส่องไปที่ด้านซ้าย ไฟส่องไปที่ด้านขวา เหนือศีรษะก็จะเป็นที่อยู่ของตัวหลังคาซันรูฟแบบนี้ กว้างมากนะ ใช้งานได้ปกติด้วยนะครับ เปิดเผยอตรงกลาง หรือแม้กระทั่งเปิดทั้งบานแบบนี้ เวลาเปิดปุ๊บ diffuser ก็ขึ้นมา ใช้งานได้เลย โอเคเวลาปิดก็กดค้างไว้แบบนี้ โดยรวมผมเอาไปใช้งานประมาณสัก สองร้อยสามร้อยโลเนี่ยผมถือว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่มีปัญหาความเย็นเย็นดีครับ เย็นเลยนะครับ ไม่มีอาการว่าเย็นบ้างไม่เย็นบ้างใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ความร้อนไม่มีขึ้นแม้กระทั่งการติดแก๊สต่างๆ ไม่มีปัญหานะครับ ทุกอย่างถือว่าโอเคสมบูรณ์นะครับในการใช้งานเนาะที่วางแก้วต่างๆนะครับ ก็มีให้สองตำแหน่ง ถือว่าโอเคนะครับในส่วนตัวมีที่เท้าแขนให้สำหรับคนที่ผู้สูงอายุนะเท้าแขนขึ้นต่างๆ ก็ใช้ตัวนี้ได้ กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ดีครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ โอเคไปดูด้านหลังกัน แถวที่สอง เดี๋ยวปลดล็อกกัน แถวที่สองประมาณนี้ครับ แถวที่สองก็จะมี ที่เท้าแขนตรงกลางให้นะครับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็จะมีที่อยู่ของกระจกไฟฟ้าใช้งานได้เป็นปกติเช่นเดียวกัน โอเค ที่ตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วแบบนี้นะครับ ใช้งานสะดวกครับสำหรับคนที่เดินทางต่างจังหวัดเนาะแล้วก็การเดินทางเนี่ยในส่วนของตัวผมเนี่ยผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรเนาะระยะการนั่งต่างๆ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ไม่ได้ขี้เหร่นะนะครับ มองจากด้านหลังมาด้านหน้าประมาณนี้ คือรถเนี่ยมันแบบแนวสไตล์อเมริกาครับ มันก็จะดูแบบไม่หวือหวา แต่เน้นการใช้งานจริงๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ลองเปิดหลังคาซันรูฟดู เขาบอกหลังคาซันรูฟมีไว้ทำไมลองดูนี่นี่มันพอเปิดปุ๊บโลกมันก็เปลี่ยนอ่ะเนาะความรู้สึกต่างๆก็ดูโปร่งโล่งสบายต่างๆนะครับที่เท้าแขนวางในตำแหน่งที่ดีนะนะครับในส่วนตัวถือว่าโอเคเลยเบาะปรับได้นะครับปรับเอนได้ ปรับแบบนี้ได้นะครับถือว่าโอเคปรับเอนแบบสมมุติว่าเราต้องการที่แบบเอนลงไปได้ขนาดนี้เลยไม่ติดนะเห็นไหม ปรับได้เยอะนะส่วนตัวถือว่าโอเคเลยนะครับ ใครแบบหารถครอบครัวคันนึงนะครับราคาแสนบวกลบเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากจริงๆเนาะอยากให้ลองมาดูกันก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราเลือกรถทุกคันเนี่ยเวลาเราเต็นท์ Double T เราเลือกซื้อรถอ่ะเราเลือกซื้อรถที่ดีรถที่ไม่มีปัญหาไม่จมน้ำเครื่องเกียร์ปกติไม่มีปัญหาจะได้ไม่มีปัญหาต่อเวลาขายต่อปากต่อปากจะได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทาง Double T คัดสรรมาโดยตลอดนะครับโอเคตัวกระจกเนี่ยมันสามารถแยกได้นะครับมันจะเป็นในส่วนของเนี่ยเฉพาะตัวกระจกอย่างเดียว หรือแม้กระทั่งตัวทั้งบานนี้ได้เช่นเดียวกันมันมีการเปิดอยู่สองตำแหน่งเนี่ยเปิดแยกซ้ายขวาได้นะครับ โอเคห้องสัมภาระท้ายก็กว้างเนาะด้านล่างก็จะเป็นที่อยู่ของตัวถังแก๊สให้ดูก่อน นะครับ ถังแก๊ส โดนัท หลังหนังเดิมนะครับ โครงสร้างต่างๆไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุต่างๆนะการันตีนะครับรถได้ตัวถังเดิมนะครับโครงสร้างเดิมต่างๆแบบนี้เลยอย่างที่เห็นเลยนะครับอันนี้ไม่เฟกไม่จกตานะครับด้านหลังเห็นไหม เดิมหมดคิ้วต่างๆเดิมไม่มีปัญหา เพื่อไปใช้ได้เลยคันนี้นะครับ ด้านหลัง รถสีประมาณนี้ครับไม่ขี้เหร่นะนะครับรถสีหัวไม่ด่างนะ เห็นไหมครับหัวไม่ด่างไม่ลอกต่างๆพอมาไปใช้อ่ะ โดยรวมสวยครับ รถแสนกว่าบาท ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับตอนนี้ได้รถระดับนี้ความปลอดภัยระดับนี้ เป็นรถยุโรปอ่ะ มาตรฐานความปลอดภัยต่างๆจัดเต็ม คือเขาใส่ใจนะในส่วนตัวบอกว่า ถ้าเราซื้อรถสักคันหนึ่งห้าแสนบวกลบตอนนี้ได้อะไรในตลาด ได้รถเล็กอ่ะแต่นี่คือรถไซส์ใหญ่อ่ะ ไฟหน้าประมาณนี้ อ่ะ ดูกระโปรงหน้ากัน นี่ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเก็บทำความสะอาดให้แล้วเนาะนี่คานหน้าเดิมครับสติ๊กเกอร์ต่างๆโรงงานเดิมแบบนี้เลย เนี่ยเบ้าโช้คต่างๆรอยอาร์คต่างๆเดิมนะไม่ได้มีตัดไม่ได้มีต่อเลขตัวถังตามนี้เลยใครอยากไปเช็คระบบต่างๆประวัติต่างๆดูได้เลยครับ เครื่องยังนิ่งนะ คอยต่างๆใช้งานได้เรียบร้อยครับไม่มีปัญหา ตัวโลโก้แบบโลโก้ของตัวฝากระโปรงหน้าก็ยังอยู่ครับ อยู่ครบครับรถเดิม มีแก่กระโปรงหน้าทำสีเป็นเรื่องปกติเนาะแต่รถได้โครงสร้างเดิมเห็นไหมแก้มซ้ายขวาปกติเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการรีวิวรถ Ford Escape ปี สองพันเก้า จดปี สองพันสิบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ ก็ไปดูในส่วนของการทดลองการขับขี่ตัว Ford Escape ปี สองพันเก้า จดปี สองพันสิบ กันดีกว่า วันนี้เรามีในส่วนของตัวผู้ช่วย สวัสดีครับพี่นนท์
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นผู้โดยสารเนาะ
ผู้โดยสารครับวันนี้
ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่ารถคันนี้พอเวลามานั่งกันจริงๆแล้วเป็นไงเนาะ เดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวจะโม้ นะครับอ่ะ
วันนี้เฮ้ย
โอเค เดี๋ยว
ดีนะ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันเนาะ รถแสนแค่แบบแสนต้นต้นบวกลบเนี่ยมันได้อะไรบ้างเนาะ
คุ้มค่า รับรองเลยว่าคุ้มค่า
อ่าโอเคเบื้องต้นเดี๋ยว เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ เดี๋ยวหาไม่เชื่อมาจกตาลูกค้าบอกเฮ้ยรถแสนกว่าบาทจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวบอกมาตรฐานความเป็นรถยุโรปฝั่งอเมริกาผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ขี้เหร่แหละ นะจ่ายแสนกว่าบาทได้รถไซส์ใหญ่ ตอนที่มันป้ายแดงอ่ะมันขายเกือบล้านอ่ะ ถ้ามันไม่ดีมันก็คงขายไม่ได้เนาะ
โอ้สรุปก็ก็ก็เหลือเฟือแล้ว
เออใช่
แค่สรุปก็เหลือเฟือแล้วเนี่ยอันนี้
อ่าไหนพี่นนท์ลองบอกนี่นั่งนั่งเป็นไงบ้างตัวนั่งเบาะหน้าเป็นไงบ้างนั่งนั่งหน้าเป็นไง
อ่ะ นั่งหน้านี่รู้สึกว่าอ่ะเริ่มเริ่มจากเบาะเลยเอาจริงๆความรู้สึกคือเบาะเบาะเบาะกว้างครับเบาะกว้างนั่งสบายนะ
อ่า อ่า
ถือว่า ถือว่าดีทีเดียว
ไม่ขี้เหร่เนาะ
ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่เลยกระจกหน้ากระจกข้างเนี่ยคือกว้างๆมองเห็นทิวทัศน์ได้ง่ายๆเลย
อ่า ทัศนวิสัยต่างๆดี
ทัศนวิสัยดีค่อนข้างดีเลย นะ อันนี้คือเลี้ยวซ้ายอันนี้นี่เลี้ยวเลี้ยวขวาสองทีนะ
อืม
ไม่มีเสียงดัง
ไม่มีเสียงดังช่วงล่างเงียบนะ
ช่วงล่างเงียบมาก
อ่าช่วงล่างเงียบนะ
อืม
คือไปบางคนบอกเอ้ยไปกุ๊กกักกุ๊กกักอะไรนี่ไม่ต้องนะทำเรียบร้อยเก็บงานดีนะครับเอาไปใช้พร้อมใช้เลย ตัวเครื่องเนี่ยตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสาม พี่นนท์ผมก็จะบอกว่าในขับขี่ต่างๆเนี่ยถือว่า
น่าจะเร่งแซงดีนะ
ไม่ ไม่ไม่ได้แย่นะคือขับเนี่ยเรารู้สึกว่าเออกำลังเครื่องดีนะตัวนี้มันประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกแรงม้าแรงบิดประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านิวตันเมตรนะครับ นั้นในส่วนตัวเขาบอกว่าไม่ขี้เหร่นะครับในส่วนตัวบอกอย่างนี้ก่อนไม่ขี้เหร่คือไม่ได้อืดนะครับในส่วนตัวพอเพียงกับการใช้งานต่างๆนะครับแอร์เย็นไหมพี่นนท์แอร์เย็นไหม
เย็นอยู่เย็นเย็นเย็นเลยเย็นเลยถือว่าเย็นเลย
เย็นอยู่ เย็น นะครับแอร์เย็นเนาะ
นะ
นะครับการอ่าวางนั่งตำแหน่งนั่งต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคนะอย่างพี่นนท์เนี่ยเห็นไหม
ใช้ได้ใช้ได้
คือเหลือๆไม่ได้แย่นะเห็นไหมด้านหลังก็ยังเหลือพื้นที่นะครับ
ใช่ อ่ะนั่งสบายนะครับอันนี้
อ่านั่งสบาย headroom เหนือศีรษะ
โอ้
เหลือเต็มอ่ะ
เต็มเป็นคืบ
คือใครจะสูงจะต่ำก็ตามแต่ไม่ต้องกังวลนะครับคันนี้บอกเลยว่ามันพอเพียงมากๆในการใช้งานต่างๆการเก็บเสียงถือว่าโอเคแต่ก็ไม่ได้แบบเงียบจนกระทั่งแบบไม่ได้รู้สึกไม่ได้ยินเนาะ ก็จะเงียบประมาณนึงของเขานะครับก็เรียกว่าถ้ามองกับรถที่เป็น segment เดียวกันก็ไม่ได้ขี้เหร่รถสิบสี่ปีแต่ได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคนะ
โอเคนะ
ในมุมมองพี่นนท์ว่าไงบ้างถ้าเกิดรถแสนกว่า
พี่ พี่ พี่ว่าคุ้มค่าคือคือแบบว่าเหมือนรถเอาไปอ่ะให้แม่บ้านขับไปรับลูกส่งลูกซื้อกับคงกับข้าวเนี่ยข้างหลังกว้างขวางนะ
อืม
จริงๆกว้างขวางนะ
อืม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเห็นข้างหลังนี่จะเห็นว่า
อ่าแผนอ่ะแผนกล้อง
อ่ะเดี๋ยวถือให้ดู ด้านหลังถือว่ากว้างขวาง
อืม
อันนี้ แล้วก็ค่อนข้างโปร่ง เนาะ
นี่ข้อได้เปรียบเลยนะ
ใช่
คือไม่ได้แย่ไอตัวนี้มันวิ่งแบบใช้งานโดยปกติมาร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบถือว่าใช้ได้ เพราะว่าคันนี้ max speed นะพี่นนท์มันจะเขียนอยู่ประมาณร้อยหกสิบห้าอันนี้คือล็อก speed เนาะเพราะว่างี้คุยอย่างนี้ก่อนการที่รถจะมาล็อกความเร็วเนื่องจากว่ารถมันเป็นทรงสูง
อืม
การที่เป็นรถทรงสูงเนี่ยมันขับเร็วมันมันไม่ได้ปลอดภัยมากนะ
อืม อ่ะใช่
อันนี้คุยก่อนทุกทุกตัวนะไม่ได้บอกเฉพาะแค่รุ่นนี้นะความหมายคือรถทรงสูงในการจวนตัวมันมันมากกว่าเมื่อเทียบกับตัวเก๋งเนาะ
นี่ขับขับขับเครื่องขับเคลื่อนล้อล้อไหนเอ่ยขับเคลื่อน
อันนี้อันนี้คุยก่อน อันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้า
เคลื่อนล้อหน้านะ
ขับเคลื่อนล้อหน้าเพราะจริงๆไอ้ตัวนี้มันจะมีขับสองกับขับสี่
อ่ะ
แล้วอันนี้ตัดเพลาหลังออกเพราะฉะนั้นแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะดีขึ้น เรื่องของการแบกรับน้ำหนักต่างๆ ก็ดีขึ้น แล้วก็ความจุกจิกต่างๆก็น้อยลง
อ่า
นะครับ ก็จะประมาณนี้ วินุนนั่งเนี่ยอันนี้ความเร็วร้อยหนึ่งก็ถือว่าโอเคไหมก็ไม่ได้
อ้าว
ไม่แย่นะ
<laughs> อ่านมาเพิ่งจะเห็นว่าร้อยหนึ่ง
เออคือเฮ้ยยังรู้สึกดีนะ
อ่าฮะ
เออการเก็บเสียงต่างๆเงี้ยโอเคไหม
ยังดีอยู่
ผมในส่วนตัวผมรู้สึกแบบประทับใจนะถ้าถ้ามองถึงเรื่องของรถหลักแสนอะ
เออ ใช่
เนาะ
คือรถปีศูนย์เก้าใช่ไหมปีศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์นะ
อืมอืมศูนย์อ่าจดหนึ่งศูนย์ ออกออกไปปีอ่ะจดหนึ่งศูนย์
ประมาณสิบสี่ปี
อ่าประมาณสิบสี่ปี
ประมาณสิบสี่สิบสี่ปีนะแต่ว่า
ไม่ได้แย่นะ
ยังดีอยู่นะยังยังเงียบอยู่
อืม ไม่แย่นะ
อ่าเมื่อกี้ตรงคอสะพานก็ไม่มีเสียงกึกกักกึกกักนะ
อ่า จัมต่างๆถือว่าโอเคเลย ก็ถือว่าโอเค เนาะ
ใช่
ก็อยากให้ลองดูนะครับผมเราก็ทำรถต่างๆเนี่ยเราเลือกรถคัดสรรรถต่างๆ ให้ออกมาดีที่สุดในวันนั้นจะได้มีเป็นปัญหากับคนที่ไปซื้อไปใช้ต่อเนาะ
ใช่ใช่แล้วครับ
ก็ฝากประมาณนี้เนาะก็จบคลิปในส่วนของการรีวิวนะครับตัวรถ Ford Escape ปี สองพันเก้า จนปี สองพันสิบ รุ่น XLT ตรงนี้เนาะ
ครับผม
โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้พวกเราไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ